ค่ะในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะเรียกว่า RIVIERA BIKINI RUN นะคะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะหลังจากวิ่งเสร็จแล้วนะคะสามารถที่จะไปเที่ยวชมความงามของอำเภอท่าชนะของเราได้นะคะไม่ว่าจะดูแหล่งดำน้ำดูปะการังที่นี่เลยนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารการกินที่นี่เรียกว่าอาหารทะเลสุดยอดมากๆนะคะปูม้าสดๆที่นี่โรงปูม้าที่ต้มที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเมื่อมาวิ่งปีนี้ไม่ทันนะคะปีหน้านะคะเราก็มีจัดกิจกรรมอีกทุกๆปีนะคะเรียกว่าเป็นสร้างสีสันให้กับอำเภอท่าชนะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ RIVIERA BIKINI RUN ค่ะ ในส่วนของอำเภอท่าชนะนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียกว่าเป็นประตูสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะคะเรียกว่ามีผ้าทอที่ขึ้นชื่อของอำเภอท่าชนะเลยนะคะบ้านท่ากระจายนะคะและนอกจากนั้นสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังอำเภอเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าได้นะคะสามารถที่จะขึ้นเรือได้ที่อำเภอท่าชนะของเราเลยนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวหรือว่าผ่านไปเส้นนี้นะคะสามารถที่จะมาเที่ยวชมความงามของอำเภอท่าชนะของเราได้ค่ะ